เป็นลูกซอง blank gun อยู่อันนี้ครับ ครับ
นี่เป็น blank gun นะครับไม่ใช่ปืนจริงที่เป็นมีทะเบียนนี่เข้ามาดัดแปลงนะนี่ลูกกระสุน นะครับ อันนี้ดัดแปลงมาแล้วแล้วก็ใส่ silencer นะครับใส่เป็น.22ตัวเก็บเสียงนี่ยิงแล้วเหมือนยิงอัดลมเลยเราจะไม่ได้ยิงแล้วใส่กล้อง scope เหมือนทำเป็นแบบ sniper เลยอันนี้อันตรายมากและใช้ลูก22บางทีเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยแล้วยิ่งใส่ silencer ตัวเก็บเสียงด้วยอันนี้อันตราย มาก blank gun อันนี้เป็นกระสุน blank gun นะครับที่ไว้จริงๆเขาไว้ปล่อยตัวนักกีฬางั้นมันถือว่า ตอน magazine เนี่ย magazine ด้านหน้าเนี่ยถ้าใส่ blank gun นะครับ จะสังเกต magazine มันจะแบนนะครับแต่พอเขาตีโป่ง นะอันนี้หัวมันจะตัดเห็นไหมครับมันก็ใส่ไปได้แต่ถ้าเอากระสุนจริงเนี่ยมันใส่ไม่ได้เพราะว่าด้านหน้ามันแบน มันก็จะพอดีเขาก็ไปตีโป่งที่ magazine ด้านหน้าแล้วก็เอากระสุนปืนจริง อย่างเงี้ยครับเอากระสุนปืนจริงพอตีโป่งหัวมันก็จะใส่เข้าไปได้มันก็จะป้อนกระสุนเป็นแบบอัตโนมัติ อันนี้อันตรายและสถิติของการก่อเหตุจากปืน blank gun เนี่ยสูงมากจากที่ท่านผู้ช่วยกรชัยทำสถิติไว้นะครับสพท.ทำไว้เราเลยมีการประสาน กับกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการนำเข้าขออนุญาต นำเข้ามาคนจำหน่ายมีใบอนุญาตจำหน่ายแต่คนซื้อไม่ต้องมีใบอนุญาตครับมันถึงอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ได้ประสานการปฏิบัติและมี
สภาพ นะครับ ซึ่งทางขณะนี้กระทรวงมหาดไทยได้ออกกฎ มาชั่วคราวก่อนนะครับ เป็นกฎกระทรวง ใครที่มี blank gun ก็ประสานบอกว่าให้ไปแจ้งยังอำเภอนะว่าตัวเองครอบครอง blank gun ไว้นะครับ เพราะว่าต่อไป blank gun จะถูกจำกัดในการนำเข้า นะครับ ก็จะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้สั่งการไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้จะเห็นชัดเจนนะครับว่า blank gun ท่านบอกอันตรายไหม ผมมีภาพไว้แต่ว่าถ้าใครได้ดูในโลกออนไลน์ก็จะเห็น นะครับ ยิงหนูได้ยิงไก่ยิงเนื้อไก่กระจุยนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่อเมริกาที่เขาใช้ blank gun อัตวิวาทกรรมตัวเองเนี่ยก็ตายที่ยานาวาก็ยิงตัวเอง โชว์ว่า blank gun เนี่ยปลอดภัยแต่ก็เข้าไปก็กระโหลกร้าวนะครับ ยิงใกล้ๆตายครับนะครับ ก็อธิบายความง่ายๆให้ฟังนะครับพวกนี้ดัดแปลงง่ายครับ เพราะว่าแค่เปลี่ยนตัวลำกล้อง เปลี่ยนอย่างที่ท่านผบ.ว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นตัว magazine นะครับ กระสุนที่นิยมที่สุดคือ 380 ง่ายนะครับ 380 นี่ง่ายเพราะเล็กนะครับ ก็ตีโป่งด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนเข็มแทงชนวน เปลี่ยน magazine เปลี่ยนลำกล้องให้แข็งแรงขึ้น แค่นั้นก็สามารถยิงได้แล้วนะครับครับ
รับนโยบายจากทางมหาดไทย แล้วก็มีการประสานการปฏิบัติกับ กรมการปกครอง ในเรื่องการ ตรวจสอบ ควบคุมกำกับเกี่ยวกับเรื่อง อาวุธปืนแล้วก็แบงก์กันอยู่แล้วนะครับ และอีกประการหนึ่งคือเราให้ความสำคัญไปที่จุดตรวจจุดสกัดนะครับ ในเรื่องของการตรวจสอบ ผู้ที่อาจจะลักลอบในการนำอาวุธต่างๆเข้าหรือว่ามีไว้ในความครอบครอง ซึ่งเราฝ่ายป้องกันปราบปรามก็ร่วมกับท่านรักษาการธนาชูวงศ์ ฝ่ายสืบสวนก็ทำงานด้วยกันนะครับ โดยตลอดอยู่แล้วนะ แล้วก็ทราบว่าวันนี้เนี่ยทางตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้มีการจับกุม ยาบ้าด้วยนะครับ ได้ถึง3 ล้านกว่าเม็ดครับ ในช่วงระดมกวาดล้างครับ รายละเอียดก็เดี๋ยวให้ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เป็นผู้ให้ข้อมูลกับพี่น้องผู้สื่อข่าว มีเฮโรอีนด้วยครับ
นะฮะได้รับเป้าไปเนี่ย157 เป้านะครับแล้วก็มี blank gun ด้วยนะครับ blank gun ที่มีการแปลง นะครับ ในส่วนนี้นะครับ157 เป้าแต่เราค้นเพิ่มฮะได้ทั้งหมด178 คดีครับแต่นอกจากนี้เนี่ยเมื่อเช้าก็ยัง ไปเจอลำกล้องครับครับลำกล้องนะอันนี้มีการตีเกลียวเรียบร้อยครับทางในครับ ครับ22ครับครับ ใช่เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ของจันทบุรีครับ ครับครับนี่เมื่อเช้าที่เราเข้าไปก็เจอของชิ้นส่วน ครับ
การที่ตีเกลียวทำเกลียวแล้วเกลียวของเขาเขาบอกเกลียวเฉพาะคือเกลียวเวียนซ้ายโดยเฉพาะนะครับโดย ผู้ต้องหานี่ผู้กำกับบ้านสวนกับทางรองผู้กำกับเป็นคนจับกลุ่มครับ ครับ อันนี้เป็นแก๊สอันนี้ปืนประจำของเขาเอง นี่มูลค่านี่ประมาณมี10,000 บาทประกอบหมด มีเขาประกอบเองหมดครับ
ภาค 7นะครับในส่วนของภาค 7เองได้รับเป้าจากสททั้งหมด77เป้าได้ขอหมายค้นได้อาวุธปืน20กว่ากระบอกแต่ว่าได้มีการขอหมายค้นเองในส่วนของภาค 7เป้าภาค 7เองเนี่ยอีก280เป้าหมายได้ปืนอีก150กว่ากระบอกภาพรวมทั้งหมด156กระบอก ซึ่งสาระสำคัญที่ได้สำคัญมีอยู่2เคสด้วยกันนะฮะก็ของสภ.อัมพวาซึ่งมีการจับปืนแบงก์กันแต่ว่าพอเราขยายผลแล้วเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเป็นเด็กอายุ18
กวาดล้างระดมกวาดล้างเรื่องอาวุธปืนเนี่ยเราทำมาต่อเนื่องนะก่อนที่จะมีเคสต่างๆเนี่ยเราระดมตั้งแต่ที่เป็นรองผบ.แล้วนะครับเราก็ทำระดมกวาดล้างมาอย่างต่อเนื่อง ทีนี้ มันก็ยังมี ที่บอกแล้วว่าที่ท่านผู้ช่วยกรชัยทำสถิติไว้เนี่ย จากการก่อเหตุแล้วเนี่ยอาวุธปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย นะครับแทบจะก่อเหตุน้อย แต่การที่กลุ่มวัยรุ่นหรือเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยจากสถิติของสำนักงานแห่งชาติที่ให้สพท.
ดูเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของปืน blank gun ซะมากกว่า เพราะมัน ดำริของท่านนายกเลยอยากให้เราไม่ได้คิดแค่การไปจับเขาแค่นั้น เราต้องคิดเกินในสิ่งที่หน้าที่ของเรามีอยู่แล้ว ท่านนายกอยากให้เราคิดไปอีก2 step มันต้องไปว่าแก้กฎหมายก็ต้องแก้นะครับ อันนี้มันเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะการขายเรื่องอาวุธปืนอย่างเดียวนะครับ ที่มีการส่งของผิดกฎหมายมันไปถึงเรื่องยาเสพติด อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเรากำลังจะหา ข้อเขาเรียกว่าข้อบังคับเขาหรือเขาต้องมีอะไรที่บังคับเขาว่าการที่จะส่ง Shopee Lazada ที่มาจากต่างๆ แล้วเอาของ ยาเสพติดเนี่ยส่งอย่างเงี้ยเราจะมีมาตรการอันนี้เราคุยกันแล้ว ขออันนี้เราที่อยากบอกว่าท่านนายกอยากให้เราคิดข้ามช็อตไปเลยนะครับเราได้มีการคุยกันในส่วนของตลที่จะทำในภาพรวมทั้งหมดในการเขาเรียกว่าการล็อกการส่งของผิดกฎหมายผ่าน แอปพลิเคชันหรือพวกเคอรี่ต่างๆเนี่ยเราทำอยู่ครับ